แสบตาเก๊กหล่อจนปวดคอ
ทุกคนขอชมได้ไหมว่าพี่แน็กอะน่ารักมากวันนั้นอะจริงๆพี่แน็กอะเลยเวลาแต่พี่แน็กอะอยู่ช่วยเบสขายนะคะ
อืม อันนั้นเลยเวลาสองชั่วโมง
ใช่อยู่ช่วยเบสหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
เอ้ เลยเวลาไป
จริงๆอะที่ดีลกันคือเราจะเจอกันประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
ใช่ประมาณ
แล้วก็พี่แน็กจะกลับก่อนแล้วเบสต้องอยู่ต่อชั่วโมงนึงแต่วันนั้นพี่แน็กอยู่กับเบสจนสุด
อยู่อยู่อยู่
จนเสร็จเลยขอบคุณนะคะ
ครับสนุกดีก็แบบ
น่ารัก
เชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นโมเมนต์การร่วมงานกันนะคะของสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์กับพระเอกดังระดับประเทศของเราอย่างหนุ่มแน็กชาลีกันไปแล้วกับผลงานนะคะที่หนุ่มแน็กกับสาวเบสเนี่ยไปเล่น เอ็ม วี เพลงใหม่ให้กับนักร้องดังอย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เองนะคะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่น่ารักเลยแหละเวลามาร่วมงานกันนะคะรวมถึงก่อนหน้านี้ก็ยังมีการนะคะไปไลฟ์สดขายของด้วยกันอีกด้วยค่ะและวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ก็คือว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชมในระหว่างที่แน็กนะคะกับเบสไปถ่าย เอ็ม วี ให้กับสาวเจนนี่และในระหว่างพักกองนะคะก็ออกมาไลฟ์สดด้วยกันทางด้านสาวเบสเนี่ยยังมีการนะคะพูดชื่นชมถึงความน่ารักนะคะของพี่ชายอย่างแน็กชาลีด้วยซึ่งเบสก็บอกนะคะว่าทุกคนขอชมได้ไหมวันนั้นพี่แน็กน่ารักมากนะคะอยู่ช่วยเบสเนี่ยขายแล้ววันนั้นนะคะพี่แน็กอยู่ด้วยจนจบเลยช่วยน้องขายของซึ่งนะคะก็มีการบอกแหละว่าที่จริงหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยเขาไลฟ์ขายเสร็จแล้วแต่ว่าสาวเบสเนี่ยยังไลฟ์สดไม่เสร็จนะคะต้องอยู่ต่ออีกชั่วโมงหนึ่งพี่แน็กเนี่ยก็เลยอยู่เป็นเพื่อนอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังการรีวิวนะคะของสาวเบสที่ชื่นชมหนุ่มแน็กชาลีกันค่ะ
แสบตาเก๊กหล่อจนปวดคอ
ทุกคนขอชมได้ไหมว่าพี่แน็กอะน่ารักมากวันนั้นอะจริงๆพี่แน็กอะเลยเวลาแต่พี่แน็กอะอยู่ช่วยเบสขายนะคะ
อืม อันนั้นเลยเวลาสองชั่วโมง
ใช่อยู่ช่วยเบสหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
เอ้ เลยเวลาไป
จริงๆอะที่ดีลกันคือเราจะเจอกันประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
ใช่ประมาณ
แล้วก็พี่แน็กจะกลับก่อนแล้วเบสต้องอยู่ต่อชั่วโมงนึงแต่วันนั้นพี่แน็กอยู่กับเบสจนสุด
อยู่อยู่อยู่
จนเสร็จเลยขอบคุณนะคะ
ครับสนุกดีก็แบบยืนยืนเก๊กหล่ออยู่เฉย
น่ารัก ช่วยน้องขายของ
ไม่ได้ช่วยเลยยืนเก๊กหล่ออย่างเดียว ยืนเก๊กหล่อปวดตา
ก็ดีแล้วหนูเพราะว่าหนูอะถ้าไลฟ์คนเดียวหนูก็ไม่ได้พูดเก่งก็พยายามแต่ว่าพอมีพี่ด้วยหนูรู้สึกว่าเออมันมีคนเล่นแทนหนูอะ
อืม อืม ได้ขอบพระคุณมากเลยครับผม
มีคนบิวแทนหนูอะไรอะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เป็นร้านขายของอยู่แล้ว
พี่ พี่มีชื่อด้อมไหม
มีครับ
ชื่อว่า
เยอะมากด้อมผมนี่คือแตกแขนงเต็มไปหมด
ก็จะจะบอกว่าด้อมพี่แน็ก เขาน่ารักมากวันนั้น
อืม
อยู่สองชั่วโมงแล้วไม่กินข้าวด้วย
เรียกว่า รวมแล้วกันคือรวมทุกด้อมเลยน่ารักมาก
พี่ไม่กินข้าวด้วยใช่ไหมแล้วพี่ก็จะเป็นลมใช่ไหมที่พี่บอกหนู
ๆวันนั้นไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรเลยจะเป็นลม ไอ้เก๊กนั่นคือจะเป็นลมนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้แตะอะไรเหมือนกันแม้แต่คำเดียวเลยนะครับผม
แล้วยืนอยู่กับหนูสองชั่วโมงอ่ะช่วยหนูค่ะ
ใช่ อาทิตย์หน้าอยากหล่ออาทิตย์หน้าจะได้หล่อ
เราต้องใช้ร่างทองนี้วันไหนประมาณช่วงไหน
ๆก็จะใช้อีกสองช่วง
ก็คือสิ้นเดือนนี้เหรอ
มันจะเป็นอีกสองสองประมาณสามช่วง จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสามสามช่วงในแบบ ในในเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับผม
คือลูกค้าลูกค้า request หรือว่าเราอยากทำให้ลูกค้า
ใช่ ก็สมมติเราถ่ายงานนี้น้ำหนักเรา เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
อือฮะ
อีกสองอาทิตย์เราต้องน้ำหนักให้ได้หกสิบห้า ต่างกันสิบโลแล้วพอสมมติอีกสองอาทิตย์ใช่สองอาทิตย์เราต้องทำให้ได้สิบกิโล
โอ้ ภายในสองอาทิตย์เหรอ
พอสองอาทิตย์นี้ปุ๊บเพิ่งถ่ายงานสมมติหนักหกสิบห้าใช่ไหมอีกสองอาทิตย์ก็ต้องไปแตะห้าสิบเจ็ดให้ได้หน้ามันก็จะเข้ากรอบแบบป้าบเลยแล้วก็สุดๆบ้าๆเลย
อือฮะ
ก็คือจะลงไปถึงห้าสิบสองภายในอีกหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ถ่ายงานแล้วก็
เฮ้ยห้าสิบสองเนี่ยคือแบบหนักกว่าหนูแค่ไม่หนูสี่สิบห้าห้าสิบสองก็แปดโล
ใช่ กับ ห้าสิบสองก็คือถ่ายรูปดูดีอย่างเดียวแต่ว่าออกนอกดูไม่ดี
มันจะหน้าตอบมันจะแบบ
มันจะเหมือน
มันจะโทรมไปปะมันจะเป็นแบบกระดูกเลยนะ
มันไม่หรอกมันก็เหมือนเหมือนตอนที่เป็นไอเนี่ยอะไรนะที่แบบเคยได้โอกาสเป็นแจ็คซินหวังอะ ตอนนั้นเป็นแจ็คซินหวังก็จะแบบ
แท็กซี่หรือเปล่า
ผอมมากๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่จะเหมือนแจ็คซินหวังพอห้าสิบสองปั๊บแล้วก็จะใช้วิธีเดือนเดียวโดดไปกลับไปเจ็ดเกือบแปดสิบเลย
อืม
อืม
เดือนเดียวก็คือ
ครับ
กินเลย
กินเลยครับกินให้มีความสุข
อาหารญี่ปุ่นเมื่อกี้ก็ที่อยากกินก็คือจะไปซัดเลย
ใช่จะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับผม
แต่วันนี้พี่เก่งมากนะที่พี่อดทนที่พี่ไม่กินอ่ะที่หนูบอกว่าอันนี้อร่อยมาก
ชินแล้ว ผมไม่กินข้าวเป็นอาทิตย์ ขอจิบน้ำนิดหน่อยพอละ